สวัสดีครับกับสั่งโปแลนพาเลาะคือเก่าครับผม พามาเลาะเบิ่งไอ้ มีผู้เคยเห็นบ่ครับขวยอ่าขวยหรือรู ตัวอ่อนของจักจั่นนะครับเนาะนี่ครับเขาจะเหมือนอ่าคือยังขวยขี้ไก่เดือนนี่ครับผมนี่ครับ เนี่ย นี่ครับนี่ นี่แหละครับคือ ขวยของอ่า แมงจักจั่นนะครับเนาะหรือตัวอ่อนจักจั่น เขาจะเป็นตัวแบบนี้ครับถ้าเริ่มใหญ่แล้วจะเป็นตัวแบบนี้ครับผมเออเป็นขวยแบบนี้ครับแสดงว่าเริ่มใหญ่แล้วเนาะเนาะนะครับหู้ครับผม นี่ครับหู้ จะประมาณนี้คล้ายๆกับขวยขี้ไก่เดือนนี่ครับ นี่ครับ แล้วถ้าเขาหักออกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะเอาขี้ดินนี่ครับขึ้นมาปิดหู้ไว้คือเก่าครับ ซึ่งตอนนี้ยังเป็นตัวอ่อนตัวน้อยอยู่เนาะเนาะนี่ครับยังเป็นตัวน้อยอยู่ อีกสักพักครับ อ่าจะถึงเดือนประมาณเดือนเมษายนเนาะ เขาก็จะ เป็นตัวใหญ่เนาะเนาะก็จะขึ้นมาลอกคราบครับ นี่ครับ อันนี้หูนึงครับนี่ นี่ครับหูนึง นี่ครับเนี่ย เป็นขวยเป็นขี้ดินเหมือนไส้เดือนนี่ครับนี่ครับ จะขึ้นมาประมาณนี้ครับนี่ครับมันจะตั้งอยู่จังซี่ครับเนี่ย เหมือนคนเฮ็ดไว้เลยนะครับเนาะนี่ครับประมาณนี้ อันนี้เขาจะมาอุดรูของเขานี่ครับจะประมาณนี้ครับผม เนี่ยเป็นดินหักเบิ่งก็นี่ครับ ก็จะเห็นรู ถ้าโตใหญ่เนาะเนาะจะขวยใหญ่หูใหญ่ครับจะสูง นี่ครับผมเฮ็ดไว้อีกหูหนึ่งครับผมหักเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับ ดันดินขึ้นมาปิดแล้วครับนี่หูนี่ นี่ครับนี่หูนี่ นี่ นี่ เป็นรูครับนี่ จะเฮ็ดคล้ายๆคือเจดีนะครับ จะเป็นขวยของอ่า ขี้ไก่เดือนครับเนาะขวยของขี้ไก่เดือนครับผม หลายคนอาจจะบ่เคยเห็นนะครับเนาะนี่ครับนี่นี่ครับแป๊บแป๊บเดียวครับเนี่ย แป๊บเดียวเขาเจ้าดินมาอุดแล้วนะครับเห็นบ่ครับ บ่ได้ตั้งกล้องครับเนาะ ตั้งกล้องอาจจะเห็นชัดครับครับผม นี่ครับ จะเอาดินมาอุดหูครับ สังเกตได้ง่ายๆเลยครับผม เนี่ย ถ้าเขามาหักอ่า หัก ขวยของเขาดินที่เขาปิดหูไว้เนี่ยครับ เขาจะพยายามสร้างใหม่เนาะเนาะเพื่อจะเป็น ปิดรูของเขาไว้ไม่ให้อากาศเข้านะครับ นี่ครับก็น่าจะปิดบ่สนิทปานใดเนาะเนาะอาจจะมีหม่องหายใจหรือจังใดผมก็บ่แน่ใจเนาะเนาะ สำหรับอ่าตัวอ่อนจักจั่น พออีกสักพักแล้วครับเขาจะขึ้นมาต้นไม้ จะไต่ขึ้นมาเป็นต้นไม้อ่าเป็นตัวอ่อนตัวนางครับเนาะ แล้วมาลอกคราบที่ต้นไม้นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่ ลอกคราบเป็นจักจั่นมีปีกอีกทีนึงครับเนาะแล้วก็ไปฮ้องจัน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 อ่าเสียงดังๆครับเนาะ ต้นไม้นะครับ นี่นะครับหู้แบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าขวยจักจั่น ขวยจักจั่นหู้จักจั่นนะครับเนาะ อันนี้คือตัวอ่อนของเขา นะครับเนาะ หลายคนอาจจะเคยพ้อว่านึกว่าขวยขี้กระเดือนหรือขวยขวยอีหยังนะครับเนาะ เพราะว่าจักจั่นเขาจะไข่ไว้ในดิน ถึงฤดูกาลของเขานะครับ ก็จะฟักเป็นตัวอ่อนนะครับเนาะใต้ดิน อ่าแต่ก่อนนี่ผมเคยเอา แหนหนวดหวายนะครับหนวดหวายแหนงหวาย ไปหาหู้แบบนี้ครับแย่ลงไป แล้วมือของอ่าตัวอ่อนจักจั่นเนี่ยครับก็จะกอด อ่าน้ำแหนงหวายนะครับไว้ก็ค่อยดึงขึ้นมาครับ นั่นแหละครับที่ผมเคยลงคลิปสั้นอีกเทื่อนึงอ่าตะกี้นะครับเนาะหลายปีแล้วครับผม นี่ครับ แต่ถ้าได้มีโอกาสนะครับเนาะผมก็จะ ถ่ายคลิปเวลาตัวมันใหญ่นี่ครับเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับเนาะ สำหรับตัวอ่อนจักจั่นหลายคนอาจจะบ่เคยเห็นครับผม นี่ครับ ดูเขานี่เขาเฮ็ดปิดหูแล้วครับนี่ แป๊บเดียว นั่นครับขึ้นมาแล้วครับ นั่นครับเห็นไหมครับ นั่นครับ เริ่มเอาดินมาปิดหูแล้วครับผม นั่นครับ เห็นไหมครับ เนี่ย เอาดินมาปิดรู ก็เจ้าดินขึ้นมาเรื่อยๆครับ จะ ปิดหูของเขาไว้นะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี่ผมยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่งโปแลนด์พาเลาะนี่นะครับขอบคุณครับผม